ติดตามเรื่องราวของแบด Badminton คนอาวุโสนะคะไปกันที่ Badminton คนพิการทีมชาติไทยชุดคว้าสองเหรียญทองชิงแชมป์โลกนะคะล่าสุดได้เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมยืนยันว่าจะทำหน้าที่เพื่อชาติต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้รับเงินอัดฉีดก็ตามค่ะขณะที่ผู้ฝึกสอนวอนทุกฝ่ายในวงการกีฬาให้ความทัดเทียมนักกีฬาคนพิการเช่นเดียวกับนักกีฬาปกติค่ะ หลังจากช่วยกันทำผลงานคว้าสองเหรียญทองจากประเภทวีลแชร์หญิงเดี่ยวและวีลแชร์หญิงคู่รวมทั้งหนึ่งเหรียญเงินจากวีลแชร์คู่ผสมและสี่เหรียญทองแดงจากหญิงคู่พิการขาวีลแชร์ชายเดี่ยววีลแชร์คู่ผสมและประเภทคนแคระในการแข่งขัน Badminton คนพิการชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า จากประเทศอังกฤษ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะนัก Badminton คนพิการทีมชาติชุดนี้ก็เดินทางถึงประเทศไทยแล้วโดยมีญาติๆแล้วก็แฟนๆไปรอต้อนรับซึ่งอำนวยเวชวิธานเจ้าของสองเหรียญทองได้ขอบคุณทุกฝ่ายที่ทำให้นักกีฬา Badminton คนพิการทีมชาติไทยได้ไปแข่งขันจนประสบความสำเร็จในครั้งนี้ส่วนเรื่องเงินอัดฉีดก็ต้องรอการพิจารณาต่อไปเนื่องจากว่าไม่อยู่ในระเบียบของกกท.ค่ะ
ขอขอบคุณ สมาคมกีฬาคนพิการ และก็ขอขอบคุณ สมาคมกีฬา Badminton แห่งประเทศไทย ขอขอบคุณ บริษัทล็อกเล่ ขอขอบคุณ ข่าวกีฬา Thaipbs ที่ติดต่อที่ติดตามผลงานพวกหนูมาตลอด แล้วก็ขอขอบคุณ คนไทยทุกๆคน เงินเงินอาชีพหนูหนูหนูก็ คือถ้า ถ้าได้มันก็ดี ถ้าไม่ได้ก็คือขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้
ขณะที่โค้ชกิติพลสิงห์เทียนนะคะก็แสดงความชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่มีความอดทนและพยายามจนสามารถเอาชนะคู่แข่งจากทั่วโลกและคว้าเหรียญรางวัลได้แม้การแข่งขันรายการนี้จะไม่มีเงินอัดฉีดก็ตามซึ่งในฐานะผู้ฝึกสอนก็ทำได้เพียงการให้กำลังใจและแสดงความเห็นใจหากเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายในวงการกีฬาให้ความทัดเทียมนักกีฬาคนพิการเช่นเดียวกับนักกีฬาปกติเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจค่ะ
นักกีฬาทุกท่านนะครับ ความลำบากมีเยอะนะครับในการเล่นโดยเฉพาะกีฬาคนพิการแล้วนักกีฬาเยอะมาก แล้วก็ การแข่งขันเนี่ยแข่งหลายรอบมากกว่าจะได้เหรียญหนึ่งเนี่ยบางคนวันหนึ่งแข่งหกรอบเจ็ดรอบนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาต้องใช้ ใช้พละกำลังมากแล้วก็ต้องเตรียมตัวมากนะครับ ถามว่านักกีฬาทุกคนนะครับ อยากได้ครับอยากได้เอ่ออยากให้ผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดท่านเห็นว่า จะส่งเสริมพวกเรานะครับช่วยพิจารณาตรงนี้นะครับจะทำให้นักกีฬามี กำลังใจมากขึ้นนะครับแล้วจะทำผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
โดยเงินอัดฉีดที่นักกีฬาคนพิการจะได้รับจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติตามระเบียบนั้น มีเพียงการแข่งขันอาเซียนพาราเกม เอเชียนพาราเกม และพาราลิมปิกเกมเท่านั้นค่ะ ขณะที่รายการอื่นๆ รวมทั้งรายการชิงแชมป์โลก นักกีฬาคนพิการจะไม่ได้รับเงินอัดฉีด สำหรับรายการต่อไปนักแบดมินตันคนพิการมีคิวแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมที่ประเทศสิงคโปร์ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ